แดดีแดดีแดดีแด
ไปเลยลูก
แดดีแดดีแด
<laughs> ไฟเอามาไว้ทำไมกูยังไม่ได้ตาย
พี่ดูเป็ดเป็ดปากยาว
เฮ้ยเซนต้องเอาไปปักไม้ไผ่ดิมันจะกลายเป็นเป็ดปักกิ่ง
แพ็ค
<laughs> แล้ว เฮียแล้วมันโตมาอยู่ข้างหน้าอย่างนี้เลยเหรอไม่ใช่มะม่วงธรรมดานะนี่มันมะม่วง
ได้อ่ะเอานี่ไงได้ละ
อ้าวเก็บได้เหรอเก็บได้ไงวะเอามาให้พี่ดิเอาไปขาย
นี่มันปล้นชิงทรัพย์นี่หว่า
เอามาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยแล้วแบกไหวได้ไงอะลูกขนาดนั้นเก็บมะพร้าวได้ปะเก็บมะพร้าวเก็บมะพร้าวหน่อย
ลูกอันนี้ขายแพง วันนี้นะครับเราจะมาดูดอกไม้จันทร์นะครับ
ดอกไม้จันทร์
รอบนั้นมันน่าจะผิดพลาดเอาไปเคาะรูปพี่
เอาไปทำอะไรดอกไม้จันทร์ <laughs> เชี่ยจริงๆเลย
เอาไปเคาะรูปพี่บาสนะครับ
กูยังไม่ตาย
เอางี้ถ้าพี่เห็นหนูคือพี่เก่งมาก
ทำไมวะเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะโอ้โห มึงขึ้นไปทำอะไรบนนั้นเซน
รอบนั้นมะม่วงมาพี่ก็ไม่อยู่
ไอ้กบนี่มึงทำอะไรบ้างเนี่ยนอกจากมึงมาเดินมาเล่นบนสวนกูเนี่ย
ขโมยผลไม้ แดก
ภาระจริงๆเลยกบใครก็ไม่รู้
แดดีแดดีแดดีแด
ไปเลยลูก
แดดีแดดีแด
<laughs> ไฟเอามาไว้ทำไมกูยังไม่ได้ตาย
นะโมตัสสะ
กัด
อวัยวะใหญ่โต
กัดไปเลยลูกนี่เอาเม็ด
ยาวเป็นกิโล พี่มาดูใบไม้บ้านหนูดิแม่งโคตรใหญ่
จะกันไหนกันเชียว
ใหญ่กว่าแปลงผักพี่
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยนี่มันใบไม้หรือว่าอะไรเนี่ย
วันนี้นะครับคนดูวันนี้ผมก็จะมาแบบบริจาคมะม่วงให้คนยากไร้นะครับ
ซึ่งคนยากไร้คนนั้นก็คือ
คนคนนั้นก็คือ คนคนนั้นก็คือพี่บาสนะครับ
ได้ครับผมมีตังค์อยู่แค่3 ล้านเองอ่ะผมยากจนมากเลย
โอเคครับ เอาไปครับ
จะเอามะม่วงไม่ใช่เอาดอกไม้จันทร์เว้ย
แดดีแดดีแดดีแด
ดูมันทำดิ
ดีแดดีแดดี
โอ้ยกูยังไม่ได้ตายทำไมแปลงมันกับแปลงเรามันแตกต่างกันจังวะ
มันปลูกไม่ได้
ฝั่งนู้นมันมาโหฬารฝั่งเราดูดิอะไรเนี่ยพืชผักสวนครัว
ผักไม่ปลอดสารพิษสวัสดีครับคนเลวมาแล้ว
แครอทปลูกแต่แครอทเนี่ยแหละอย่างอื่นไม่ค่อยได้ปลูกเลยมะม่วงมะม่วงอะไร
มะม่วงแมงโก้
เฮ้ยมีด
มีดอีโต้
ชุดชั้นในเอ้ยเราไม่เร็วนะเนี่ยไม่เร็วนะเราช้านะเออมันต้องไปซื้อที่รดน้ำนี่หว่าผมว่านะมันไม่ค่อยโต
ไม่รู้ พี่ไม่เก็บบ้างเหรอเนี่ยมันโตจะไม่รู้จะโตยังไงแล้วเนี่ยพี่ไม่เก็บบ้าง
เออว่ะ ต้องเก็บไปขายใช่ไหม
ใช่
สวัสดีครับลุงผมมาขายผลไม้ครับลุงจะรับซื้อไหมครับ
ไม่รับ
ไม่รับไม่ยืนนิ่งเลยเหรอผลไม้อุ้ย
ผลไม้ของคุณมันไม่ปลอดสารพิษ
<laughs> ไม่ปลอดสารพิษเหรอ
เพราะคนปลูกสกปรก
โอ้โหสตีปากเลยเนี่ยคุณมาปักปั๊มผมได้ไงคุณมาเบลมผมได้ไงผมใช้ปุ๋ยธรรมชาตินะขี้งัวเงี้ยขี้ไก่เงี้ยขี้กบเงี้ยขี้หมาด้วยอะ
ปุ๋ยขี้มา
<laughs> แกทำ
ในรหัสหนูเนี่ยมีแต่พวกอยู่ในปลูกผักทั้งนั้นเลยทุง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 ซาฮูเหรอ
อะไรวะ
ตาลาเลโอตาลาลา
มันทำอะไรของมัน
เมื่อกี้หนูไปขายของมาได้ 65M อ่ะ
65 ล้านเนี่ยนะโม
ใช่พี่ดูดิพี่ดูเงินหนู 127M อ่ะเงินเยอะขนาดนี้
เงินเยอะขนาดนี้เราต้องไปแปลผู้ชายหรือเปล่า
ส่วนหนูยังกิ้งก้องอยู่เลยเงินเยอะชิบหาย
แล้วเซนเราซื้อสวนตรงอื่นไม่ได้อะตรงเนี้ย
แค่แปลงเดียวก็กิ้งก้องแหละ
<laughs> ของเราใช่ไหม
ของพี่อ่ะ
<laughs> อย่าฟังว่านะเมื่อไหร่มะม่วงมันจะมาเนี่ยไปดูดิ
<laughs> ยังไม่มา
อีกนานเลยเนี่ยมัน respawn อีกนี่ไง39 วิ
นี่ไงอะไร ก็คิดว่ามะม่วงมาโอ้อะไรวะ เนี่ยพี่มาซื้อมะพร้าวดิเร็ว
ไหนไหนไหนกำลังไป
ๆเม็ดสีขาวอ่ะ
โอเค
โคโค่
อ้าว
เอาพี่ให้เหรอ
ไม่ได้ให้ จะกดไปนี่
<laughs>
โคโค่ แต่ว่ามะพร้าวเม็กซิกาเอานี่ไง เอาเลย จะได้ปลูกมะพร้าวแล้วทีนี้จะได้มีต้นไม้ใหญ่ๆกับเขาสักทีปลูกนี่เลย ปลูกหลังเลยข้างนี้เลย ไปเลยลูก โอ้โหได้มาอันเดียวเนี่ยนะจงมา ต้นมะพร้าวลูกพ่อจงมาจะได้ไปข่มไอ้ฝั่งนั้นสักที
นี่ หนูบอกเลย
อะไร
ไม้ไผ่พี่สู้ไม้ไผ่หนูไม่ได้
ทำไมวะ
พี่รอมันโตก่อนเดี๋ยวเอาให้ดู
ของแกมันมีดีตรงไหน
ก็อย่าเพิ่งเข้าไปดูอย่าเพิ่งเข้าไปดู
เนี่ยมีหวงอีก
เดี๋ยวรอมันโตก่อน
กำลังรอดูต้นมะพร้าวพี่อยู่เนี่ย
เดี๋ยวรอมันโตก่อนหนูบอกเลยของพี่ก็สู้ของหนูไม่ได้อ่ะ
แน่
หนูฟาดทีเดียวพี่ปิวอ่ะ
โอ้โหดูมันมั่นใจดิ
มั่นใจก็รอดูเดี๋ยวเพิ่งมานะเดี๋ยวหนูเก็บไปให้ดูเอ้ยพี่มาแอบดูทำไมไป
โอ้ยมีห่วงด้วย
หวงดิ มันคือความลับนางฟ้า
แน่ ไปดูก็ได้เถอะ
หนูฟาดทีเดียวพี่ปิวกับดาวอังคารอะ
แน่
เชื่อไหม
ไม่เชื่อ อันนี้มันคืออะไรเนี่ยน้ำแข็งเหรอ
ไม่เชื่อใช่ไหมได้มา
เฮ้ย ทำไมมันใหญ่จังวะ มันคนละสายพันธุ์กันเหรอ นี่มันอันนี้หรือเปล่าเฮ้ย ใหญ่เกินโดดเป็นจิงโจ้เลยในนี้เซนรู้ป่ะแกไม่มีทางเห็นพี่หรอกไม่เห็นใช่ไหมล่ะว่าพี่อยู่ไหนเซนแกไม่เห็นพี่จริงดิ
เห็น
ไหนวะ เห็นด้วยเหรอ
เห็นแค่ชื่อก็ขึ้นละ
เอา มันเห็นได้ไงวะอุ้ย
เห็นชื่อไง
เอาแล้วนี่เรามโนขึ้นมาเองตลอดเลยเหรอ เรามโนว่าเขาไม่เห็นเราโถเฮ้ย ต้นมะพร้าวจะขึ้นมาแล้ว ขึ้นตอมาแล้วเนี่ย
แล้วพี่ไม่รดน้ำมันน่ะ
นี่ไงพี่รถอยู่เนี่ย
เฮ้ยทำไมต้นใหญ่จังอะ
บอกแล้วของพี่มันธรรมดาซะที่ไหน แล้วน้ำก็หมดแล้วเนี่ย ต้องไปซื้อน้ำอีก
ไอ30M แล้วเว้ย
นี่มันเศรษฐีชัดๆรถไปเฮ้ยยิ่งรถยิ่งโตอ่ะ โอ้โห จัดสิครับ
ต้นอย่างใหญ่
รถเลยรถเลยเออ ฝังมาเลย
ใหญ่
มันจะไม่ใช่แค่ต้นมะพร้าวหรือปะมันคือต้น มะพร้าว
ดับอย่างอื่นมาให้เลยว่ะ
สวัสดีครับเฮียผมมาซื้ออุปกรณ์ทำสวนครับเฮียเฮียมีอะไรขายผมบ้างครับโตไวนะลูก ออกไปอีกออกไปอีก ดูขึ้นดิอือหือ จะออกใบแล้ว เจ้าเซนมันได้เน็ตหลุดไปแล้วนะครับ <laughs> หายไปเลยทั้งสวน โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับมันจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมมากๆเลยแล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์เข้าไปด้วยนะครับอาจจะ1 2 3อะไรก็ว่ากันไปครับผมขอแค่ได้คอมเมนต์ครับผมจะได้ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้เราต้องขอจากลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนครับบ๊ายบาย